สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาพาไปเล่นทีม Snapdragon ภูติอัคคีเวอร์ชันปรับใหม่กันนะครับ บอกเลยว่าดีกว่าเดิมมากทุกคน นี่ เป็นทีมเดิมนั่นแหละ แต่ไส้ในเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มาดูกันสำหรับ Burning Spike นะครับ ก่อนหน้านี้เราจะเล่นเป็นเวอร์ชัน cool time 8% ขึ้นไปใช่ไหมรอบนี้เปลี่ยนเว้ยไม่ต้องมี cool time นะแต่ว่าต้องไปทำบิสกิตเป็นการเพิ่ม damage ธาตุไฟแบบนี้นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี ต่อมานะครับ ต่อมา Shadow Milk เป็นผสมผสานโจมตี cool time ออฟลัง cool time เกิน 20% ขึ้นไป มีเรื่องความเสียหายแล้วก็มีเพิกเฉยนะครับ แบบนี้โคตรแรงเพียว อันนี้ก็เปลี่ยนผมใช้เป็นพลังชีวิตล้วนเลยนะครับ ทั้งท็อปปิ้งแล้วก็ทาร์ตเลยส่วน บิสกิตเนี่ยเป็นลดความเสียหายนะครับ ถ้ามี cool time ด้วยก็จะดีมาก แล้วก็เจ้านี่นะครับ ทุกคนดู cool time ล้วนทาร์ต cool time เกิน 30% ขึ้นไปนะครับ บิสกิตเป็นเพิกเฉย เร็วแรงสะใจแน่นอน <laughs> แล้วก็สแนปนะครับ ผสมผสานตามนี้เลยทุกคนโจมตี cool time ว่าไปมา ลุยกันดีกว่า อยากจะตีให้ดูนะครับ คันไม้คันมือ ก่อนหน้านี้ผมอยู่ประมาณ1,000 กว่าก่อนอัดคลิปนี้แล้วก็ไต่มาประมาณไม่กี่ตาหรอกมั้งขึ้นมาเนี่ย400 กว่าแล้วนะครับ ดังนั้นการันตีถึงผลงานเบื้องต้นนะครับ โอ้ยเพียวแต่ปัญหาที่เจอก็คือเพียวโคตรเปราะบางนะครับ ในการเล่นเซตพวกนี้เพียวคือ patch นี้ไม่ต้องไปเสื่อมครับ ปัญหาเยอะจริง <laughs> เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยพุทธขีออกไปแล้วแล้วเผาต่อลูกเผาต่ออีกทีหนึ่งออกไวกว่านะครับปิดเกมแน่นอนเรายังมีสมบัติให้ยื้อนะเขาน่าจะใช้ไปแล้วใช่ไหมหวานเจี๊ยบ406นะครับทุกคนคือมันเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับ ทั้งไส้ในอ่ะคือมันไม่ต้องใช้ cool time ที่เยอะเท่าเดิม แต่ว่าเรื่องของระบบที่เป็นการปรับ damage ธาตุแม่งช่วยได้เยอะจริงเว้ยไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะดีขึ้น หลายคนก็แชร์เซตนี้กันเพียบเลยนะครับ ดังนั้นมันค่อนข้างการันตีได้แล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็อ๋อ rank ไม่ได้สูงมากผมก็ไม่ได้ดู rank นะพอมันปรับ arena ใหม่นี่ไม่ชินทุกทีเลยกดตีไม่ค่อยได้ดู rank เท่าไหร่นะก็ตีให้ดูเบื้องต้นนะการออก skill เป็นแบบนี้ คือมันจะข้ามมา Shadow Milk ก่อน แล้วก็ค่อยวนไปออก Burning Spike นะครับทุกคนมาอันนี้ก็เป็น Snap เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าเป็น Snap ที่เน้น burn เลย เป็นแบบของเขาก็ได้แต่ว่าความเสี่ยงมันสูงหน่อยนะครับเป็นตำราต้นเกมมันโคตรดีแต่ว่าท้ายเกมถ้าเกิดเผาเขาไม่หมดเราเสี่ยงตายเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นต้องแลกทุกคนโอ้โหเผาเราแล้วนะครับมาเด้งขึ้นมา สมบัติเขาไปมาเลยแต่ว่าแม่งมันยื้อว่ะมันก็ยื้อดีมาแล้วครับ เอาคืนเอาไปอย่าเพิ่งตายปล่อยของก่อนปล่อยโอ้โหแม่งแรงแรงมาก สมบัติยังไม่ทำงานเอาแล้วครับหวานเจี๊ยบท้ายเกมเราพลิกกันนะครับแบบนี้น่าจะชนะได้ไหมอ่ะน่าจะชนะได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้ไม่แน่ได้โอ้ยลุ้นมันดีวะ <laughs> บอกแล้วว่าถ้าเป็นตำราเนี่ยความเสี่ยงในช่วงท้ายเกมอ่ะคือมันสูงกว่านะครับ ลองคิดกลับกันคือแบบในรูปต้นเกมอ่ะมันใกล้เคียงกันแหละมีตัวตายบ้างมีอะไรบ้างว่ากันไปแต่พอท้ายเกมเนี่ยเห็นชัดเจนใครยืนได้นานกว่ามันตัดสินกันที่เวลานะครับ355กระดานนี้น่าจะโละได้นะเนี่ยโอ้ยสมบัติล้างมา อันนี้เขาก็ได้เรื่องการล้างเป็นสแนปเหมือนกันหมดครับต่างกันที่ไส้ในแล้วตอนนี้ จริงๆ ปุ๊บเพียวรอดรอบนี้เพียวรอดนะครับทุกคนเพียวรอดไปเว็บหนึ่งรอเด้งขึ้นมารอเด้งรอเด้งถูกจังหวะไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโอ้โหปกติมันได้เพียวได้ฮิวอีกทีหนึ่งหวานเจี๊ยบตอนนี้น่าจะหวานเจี๊ยบว่าเพียวยังอยู่ยันท้ายเกม โอ้โหโอ้ยไม่แน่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 มันแรงว่ะสมบัติมันล้างเรานะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดอักคีเอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูก <laughs> ดีเฉยขึ้นมา3 3เลขสวยมากนะครับรอบนี้ดูผลงานหน่อยสิ ผลงานก็จะประมาณนี้ครับ อู้แต่ว่าดาวเขาแน่นมากนะครับทุกคนแต่ว่าสแนปนี่เหมือนไม่ค่อยได้เข้ามาฟาร์มใช่ไหมโอ้ดาวสแนปยังน้อยอยู่เลยแนะนำให้กดดาวสแนปนะครับมา อันนี้เป็นเฟอร์เรสครีมสดปัญหาคือเวลาเจอเฟอร์เรสแม่ง damage ไว ไม่ค่อยได้ตีเหมือนกันแล้วแบบเน้นเป็นคบเพลิงไฟด้วยนะคนนี้ มา เพียวแตกต้นเกมแล้วอย่าตายเพียวโอ้เพียวแม่งไม่ยอมเด้งนะครับต้นเกมเราโดนไปแล้วได้เวลาเราสวนนะครับโอ้สวนทีทั้งหมดหลอดนะครับสวนทีทั้งหมดหลอดเอาขึ้นไปมาเอาขึ้นไปแต่ว่าเรายังมีสแนปอยู่ หมู <laughs> สวยหวานเจี๊ยบบอกแล้วว่าของจริงนะครับ เป็นไงกระดานนี้เราล้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับบนแรงระดับสูงประมาณนี้ทุกคนน่าจะพอเห็นถึงคุณภาพที่มันดีกว่าก่อนหน้านี้เราได้ทำไปแล้วใช่ไหมลองไปย้อนดูได้นะครับอ่ะลองไล่ตี3,400ก่อนละกัน อันนี้เป็นเฟอร์เรสนะครับ เมื่อกี้เราก็หวดเฟอร์เรสใช่ไหมถ้าแพ้มานี่ขี้แตกนะชนะตึงๆมาแพ้2,500 2,600ขี้แตกนะครับ ต้นเกมหมอต้นเกมหมอเฟอร์เรสหรออย่าอ้ายพุทธคีโอ้โหไม่ทันออกนะครับชาโดมิวไม่ทันออกนะไม่เป็นไรพุทธคียังไม่ตายกูยังไม่ตายหวานเจี๊ยบ เป็นไง <laughs> ได้มา4ถ้วยคือมา306นะครับอ่ะเดี๋ยวล้างกระดานนี้เลยละกันถ้าเป็นไปได้เอ้ย ผู้ดักคีบางทีแบบเจอปัญหาเหมือนกันนะเขาก็ตึงนะครับน่าจะเอาเรื่องคนนี้เน้น damage จัดๆแล้วยังมีในส่วนของโกชีตนะครับโอ้โหโกชีตคนหนักหน่วงหนักไหมหนักไหมคนนี้ เผาไปปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บตัวฮิวเขายังอยู่ปะโอ้เหมือนจัดมาแก้เราเปล่าวะเนี่ยเอ้ยจัดมาแก้เราปะเนี่ยเฮ้ยนายใจเย็นอ้าวฮิวขึ้นมาสแนป พุทธคีปิดจ็อบนะครับน่าจะเก็บได้นะ โอเคสมบัติทำงานแต่ว่าเราได้ออก skill แหละ เรียบร้อยนะครับ เป็นไง รวมไหมครับ ใช้งานได้จริงแน่นอน 290 อันนี้ก็เป็น snap แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นตำรานะครับ แบบนี้ก็ได้นะ อย่างที่บอกว่า พอเป็นตำรามันจะแรงมากต้นเกม แต่คุณต้องหวังว่าคุณจะเก็บเขาได้เว้ย ถ้าเก็บเขาไม่ได้คือจบ แต่ลองดูว่าเราจะรอดจากการ อัด damage ใส่เราไหมต้นเกม อู้หูนั่นไงโดนชุบไปต้นเกมนะครับ แต่ว่าต้องแลกแล้วแหละ ดูท้ายเกมว่าเราจะพอยืนไหวไหม เจ็บสาหัส น่าจะโดนว่ะตาเนี้ย ดูรูปทรงแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห 4-3 ไม่น่ารอดนะครับ ไม่น่ารอดนะครับ สมบัติเขาก็ เฮ้ย ไม่แน่ ไม่แน่ โลทำงาน <laughs> ผมบอกแล้วเรายังได้ยื้ออยู่ โอ้ย อ๋อ อยู่หมายดีเฮดหรอครับ อ๋อ นี่คนไทยนะ ขออนุญาตตีนะครับ ขออนุญาตตีนะ คนไทยด้วยกันนะครับ บนแรงสูงๆนี่แบบไม่ค่อยอยากตีกันเลย เป็นเกมอื่นนี่มีดราม่า แต่ว่าเกมนี้คือดีอย่าง คือไม่ค่อยมีดราม่า ผมชอบตรงนี้แหละ เกมอื่นแบบคนไทยตีคนไทยแม่งเดี๋ยวโวยวายกัน อันนี้เราก็ตีกันสนุกนะครับ เราไม่รู้ด้วยไงตอนกดมันไม่ได้มีชื่อบอกนะครับ รอดมาว่าตาเนี้ย พูดอาคีเหมือนว่าจะแพ้ทางหน่อยๆนะ ดูกัน 209 นะครับ ไม่น่ามีปัญหาแหละ ดูจากปริมาณเลือดต่างๆ เฮ้ยไม่แน่เว้ย ไม่แน่เว้ย ไม่แน่เว้ย มันเผาครับ มันเผา คู่ทามออกไวอยู่ อู้แต่ไม่แข็งว่ะ แข็งจริงเนาะ ฝั่งนู้นน่ะ เผาเรียบร้อยครับ แบบนี้เราน่าจะกินนิ่ม เป็นไงครับ ยังไม่พ่ายแพ้สักตาเลยนะครับ และอันดับก็ค่อนข้างตึงมาก เป็นไง มาดูคนนี้ คนนี้น่าจะได้ลุ้น โอ้โห ดูดาวเราอะไรไปสู้เนี่ย <laughs> แพ้แม่งตั้งแต่ดาวแล้วครับ มา ลองของหน่อย อันนี้น่าจะประมาณ top 200 นะครับ 126 นะครับ เพียวเป็นตัวที่ผมเนี่ยเกลือที่สุดแล้วนะครับ อยากได้มากเว้ย มันเป็นตัวที่มาแรกๆเลย แต่ว่าไม่เคยเปิดได้อะตามตรงแม่งมันไม่รักเราอะโอ้แล้วดูแม่งตีเขาไม่เข้าเลยครับ ของมันต่างกันเกินไปคนเนี้ย ดาวเดิมแบบคนละโลกอะ <laughs> แต่ว่าช่วงท้ายเกม โอ้โห ได้บู๊อยู่นะ ได้บู๊อยู่ แต่ว่าถ้าของใกล้เคียงกันนะผมว่าพอได้ลุ้นอันนี้มันค่อนข้างต่างนะครับ ค่อนข้างต่าง เพียวแข็งมันนี่สไปซ์4ดาวอุ้ย เอาเรื่อง อ่ะ แพ้ตาแรกแล้วแพ้แบบสมศักดิ์ศรี ผมกล้าพูดเลยว่าสมศักดิ์ศรีนะครับ มา อีกสักตาสองตาละกัน อันนี้ก่อนไหมอ่ะ อันนี้ต่ำไปไม่เอา เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย สมบัติเขาไม่ได้ใส่นาฬิกานะครับ กะเชื่อเราต้นเกมว่ะ เฮ้ย ลองของเลยดิ ชอบลองนะครับ เขากะเชื่อเราต้นเกม โอ้โห เพียวไม่ใส่เว้ย เพียวไม่ใส่นะครับ มา นานครับ เกิดอะไรขึ้น ปึ๊บ โอ้แต่ว่า damage เขาแรงจริงนะ แต่ไม่มีอะไรมั้งนะไม่แน่ว่ะ สมบัตินาฬิกาเขาไม่มีอ่ะเราน่าจะเผาไวกว่าเรียบร้อยไหมเอ่ย เรียบร้อย คือ น่าจะจัดไว้แก้ทีมใดทีมหนึ่งสักทีแหละเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไว้แก้ทีมไหนแต่แม่งกะเอาตายอะทุกคนดูดิไม่ใส่เพียวด้วยนะแม่งบ้าจัด สมบัตินี้มันทำอะไรได้วะเนี่ย มาแบบอ๋อลดความเสียหายนะครับทุกคนก็มาแปลกมาแปลก พอยังไงลองดูทีมแก้แค้นไหมทีมแก้แค้นคือปล่อยไว้ก่อนใช้เป็นทีมนี้ยังไม่ได้แก้เลยนะครับแต่ว่ามีการถอดบิสกิตกับทาร์ตบางส่วนออกไปสลับมาใช้ในทีมนี้เอ้ยอันนี้เหมือนจะเป็นฟีนองเซียปะใช่ไหม ลองดู ไหนๆก็เอาละ ให้ดูถึงคุณภาพนะครับ top 200ไม่รู้ขึ้นไหวเปล่าเฮ้ยฟีนองเซียใน arena ธรรมดาเนี่ยไม่เจอนะแต่ถ้าเป็น arcade arena เจอบ่อยอยู่ลองดูซิว่ามันมีอะไรแปลกเขาจับมาใส่ทีมเพื่ออะไรนะครับโอ้ยยืนแข่งโป๊กแล้วว่ะทุกคน แต่ว่ากลางเกมโดนครับหลัง1 นาทีเขาโดนหนักอยู่นะ มาแล้วครับฮิวสแนปมึงฮิวดีๆนะมึงโอ้ยฮิวขึ้นมาสแนปเอาอยู่ <laughs> เรียบร้อย ไม่น่ามีปัญหาครับสมบัติยื้อ เรายังยื้อได้เต็มที่ หวานเจี๊ยบนะครับ261แล้วเราแพ้ไปตาเดียวบนแรงสูงขนาดนี้คิดว่าน่าจะพอเป็นแนวทางได้นะครับอันนี้เฟอร์เรสหรอ เฟอร์เรสปะ นั่นไงเฟอร์เรสนะครับ918นะครับนี่ก็เป็น top พัน ปึ้งเปิงปึ้งเปิง คือปัญหาผมว่ามันทำได้ง่ายกว่าเดิมปัญหาก็ไม่น่าจะมีนะแค่ไปหาบิสกิตที่เป็นธาตุไฟนะครับบิสกิตธาตุไฟหลายคนน่าจะปั้นไว้อยู่แล้วเนื่องจากมันใช้ในการลงด่านหรือว่าลง พวกศึกผู้พิทักษ์อยู่แล้วนะครับดังนั้นมันไม่น่ามีอะไรปวดหัว มันเซ็ตได้ง่ายนะครับอะไรอีกวะเนี่ยเอาไปครับอันนี้ไม่ใส่นาฬิกา มาแปลกเว้ย หลังๆคนไม่ค่อยจับนาฬิกามาใส่กันแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นแต่ในบรรดาสมบัติทั้งหมดนาฬิกานั้นไม่ค่อยตก meta หรอกต่อให้มีทีม one shot ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้นาฬิกากันถูกไหมแต่ตำราเนี่ยมีหายไปนกหวีดเนี่ยมีหายไปในบาง patch นะครับโอ้ย นั่นไงนั่นไงเหมือนจะจัดมาแก้ทีมนี้แหละผมรู้แล้วผมพอจะรู้แล้วนะครับไอไข่มุกอันเมื่อกี้แม่งเหมือนเอามาเนี่ยลดความเสียหายนะครับแล้วเราก็จะโดนเขาเผาโดนไหมวะ โอ้โหจริงด้วยนะครับแข่งโป๊กเลยเนี่ยตีไม่เข้าเลยจริงๆแต่มันต้องดูจังหวะ แล้วเขาเป็นสแนปดากอนน่าสนใจว่ะตอนนี้เราโดนนะครับตอนนี้เราโดนนะยอมเลย แพ้ตาที่2ใช่ไหมครับ ทำใจ อะไรอยู่วะเนี่ยน่าจะเป็นล็อกสตาร์ปะ ไปดู นานๆจะเจอหลายๆทีมโอ้ยล็อกสตาร์โกชีสนะครับทีมนี้เจอรอบที่2แล้ว ที่ไม่ใส่เพียวใช่ไหมครับ ที่ไม่ใส่เพียวนะไอ้รอบที่แล้วเราชนะแต่ดูรอบนี้ว่าเราจะรอดไหมครับอ๋อมันเหมือนจะเป็น one shot ยุคใหม่ผมก็เพิ่งจะมาไต่จริงจังแล้วอย่างที่บอกว่า ทิ้ง arena ไปก่อนไงก่อนหน้านี้เรา quest เสร็จหมดแล้วเราก็เลยขี้เกียจนะครับโอ้ยอย่านะมึงนิดเดียวสมบัติยังไม่ทำงานออกก่อนหวานเจี๊ยบ คนเดิมเปล่าวะ มาพลิกช่วงท้ายเกมนะครับ พอใส่ cool time มันออก skill ไวแล้วสายซุ่มสายเวทอะไรในบางตัวมันมีหลบหลีก skill ก็ช่วยได้อันนี้แต้มฟรีเอาก่อนแหละ <laughs> ตอนนี้เอาก่อนใกล้ขึ้น top 200นะครับ2,700เลยเหรอวะ ไกลอยู่นะ2,700 247แล้วนะครับ247พูดอะคี3,300ไม่เอาอะ ตีแบบเข้มๆหน่อย snap ไม่ใช่ snap อันนี้น่าจะเป็นล็อกสตาร์เหมือนเดิม อ่ะแน่นอนครับแสดงว่าทีมนี้เป็นทีม meta 100% แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่เจอคือเขาไม่ได้ใช้เพียวนะครับเขาเอาโกชิเนี่ยมาแทนเพียวแสดงว่าเน้น damage กะแบบเชือดนิ่มเป็นสาย one shot แน่นอนแต่ไส้ในผมไม่รู้นะใครใช้ทีมนี้อยู่เนี่ยคอมเมนต์ บิสกิตท็อปปิ้งอะไรพวกนี้ให้เราหน่อยถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะลองทำข้อมูลให้นะครับรู้สึกจะเจอบ่อยขึ้นนะน่าจะเพิ่งมาแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเจอคนใช้เลยแต่ยังโดน snap นะครับเราตีมา3ตาที่เป็นทรงนี้คือเรายังไม่แพ้เลยดังนั้นน่าจะโดน snap ที่เป็นสายยื้อนะครับแต่ถ้าเป็นทีมทั่วไปไม่มีสมบัติยื้อคิดว่าน่าจะได้แหละอันนี้เป็น top 200แล้วโอ้ดาวแน่นทุกดาวอันนี้ตีไปก็เสียเวลานะครับมั่นใจว่าแพ้แน่นอนนะเขาดาวตันทุกตัวแล้วอ่ะโอ้พูดอะคี5ดาวแล้วงี้ดีกว่า <laughs> มาอันนี้น่าจะเป็นล็อกสตาร์เหมือนเดิมครับอ่ะ 100% ครับทุกคน 100% แล้วแหละ ล็อกสตาร์ไม่ใส่เพียวนี่จะเป็นทีม meta ใหม่แน่นอนนะครับ ที่เพิ่งเห็นในช่วงวันนี้แหละจริงๆอาจจะมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าผมอย่างที่บอกว่าผมดองไว้ไม่ได้ต่ายจริงจังเท่าไหร่นะครับก็น่าจะเพิ่งมาแต่ว่าโดนนะโดนทีมเราเก็บนะครับสังเกตได้เลยว่าเราเนี่ยได้เปรียบเขาในช่วงท้ายเกมมันเห็นผลนะครับพอไม่ใส่ตำราขาดเพียวไปปัญหาเยอะขึ้นแน่นอนนะครับแต่มันก็เป็นทีมที่น่าจะดีแหละคนใช้กันเยอะฟินองเซียรอบเมื่อกี้เราแพ้ใช่ไหม รอบเมื่อกี้เหมือนแล้วอะเหมือนเราจะแพ้ฟินองเซียนะครับลองดูอีกสักครั้งละกัน สวีทฮิลสวีทฮิลนะครับ ฮิลโอ้โหฮิลไม่ขึ้นเลยว่ะพอใส่เป็นฟินองก็จะได้เรื่องความอึดเพิ่มมาเยอะเลยนะครับ ผมอะอยากจะทำ บิสกิตพวก cool time ให้กับเพียวหน่อยผสมกันแล้วก็ใส่แต่มันไม่ออกเลยนะมันก็เลยมีข้อจำกัดในการใช้ ดังนั้นเพียวอาจจะยังไม่สุดมากคือถ้ามันฟื้นมาแล้วรอบ2มันได้แบบออก skill เร็วกว่านี้นิดหนึ่งอ่ะน่าจะพลิกเกมได้แต่ของผมยังเจอข้อจำกัดอยู่นะครับอ่ะก็เก็บได้นะฟินองเซียตามเมื่อกี้อันนี้ก็น่าจะล็อกสตาร์ปะมาทรงเนี้ย ดังนั้นน่าจะ ชัดเจนนะครับทีมนี้อย่างที่บอกว่ามันเพิ่งเห็นไม่นานแต่มันเห็นเยอะขนาดนี้คงจะ meta แล้วแหละ meta แล้วแหละ เรายังไม่แพ้เซตนี้เลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวดูกันว่าเราจะโดนสักตาไหมอย่ามาโดนตานี้ละกันโอ้ยเหมือนจะโดนว่ะ <laughs> โอ้โหเผาผลาญไม่น่าโดนนะ คือเขาแรงจริงแต่เขาไม่มีนาฬิการอบ cool time มันช้าแรงแค่ไหนก็เอาไม่อยู่หรอกจริง เนี่ยแล้วเราจะมีตายฟื้นคอย support ในช่วง20วิสุดท้ายอะไรพวกนี้มันกินกันลงแบบชัดเจนเลยอะ อะไรอีกวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นสแนปไม่ก็เฟอร์เรสนะครับไป โอ้โหไม่ใช่นะครับ <laughs> เจอนักกนูอ่ะทุกคนเจอของแข็งอีกแล้วอ่ะฮิวขึ้นมาโอ้โหเพียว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 นักกนูแม่ง damage ไวกะตอดกะตอดกะแบบเชื่อเรานิ่มโอ้โห damage ไวมากไวมากไวจริง เอาคืนไป มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายแต่ว่า ฮิวทีนี้ เรียบร้อยไหม <laughs> ทุกคน สะใจไหมครับสำหรับทีมในวันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะชิลอะ rank สูงขนาดนี้ใช้คำว่า rank ค่อนข้างสูงมากนะครับ top 200แล้วนะเราจะขึ้น top 200นะครับเราเพิ่งจะแพ้ตาหรือ2ตาปะและตาหนึ่งที่แพ้คือของมันต่างกันจนแบบเวอร์เลยจริงๆใช่ไหมของมันต่างกันมากนะครับดังนั้นคิดว่าถ้าไม่ได้เจอจังหวะแปลกๆเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะกินได้นะ ไปลองทำนะครับบิสกิตธาตุไฟใส่ล็อกใส่ อะไรวะ Burning Spike นะครับช่วยได้แล้วก็ทำ cool time ดีๆครับเห็นไหม cool time เยอะๆสำหรับผู้ตะคีเนี่ยมีผลจริงๆเนี่ยทุกคนแม่งพลิกเกมสบายเลยอะ ท้ายเกมแม่งกินแบบชิลมาก ทุกคน ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับวันนี้ทีมดีมากเรามาแนะนำเลยอะไหนๆก็ไหนแล้วเอาขึ้น200เลยละกันนะมีให้แก้ไหมวันนี้ เราก็ปล่อยไปตั้งเยอะโอ้โห โอ้โห 4,100 น่าจะแน่นน่ะ อ่ะขอลองหน่อยตาสุดท้าย ครับชนะก็ขึ้นไม่ชนะเดี๋ยวค่อยไปเก็บหลังไมค์ครับ50ขี้แตก <laughs> เฮ้ยรอบนี้เพียวรอดเฉยเลยว่ะรอบนี้เพียวรอดเฉยเลยว่ะจังหวะแปลกๆนะตาเนี้ยส่วนใหญ่เพียวเราไม่ค่อยรอดนะครับ แต่มันก็ไม่ได้มีผลเยอะเท่าที่สังเกตมามันก็ไม่ตัดสินอะไรขนาดนั้นนะครับจังหวะนี้แหละเนี่ยโดนนะนาฬิกาทำงานเอ้ยไม่ใช่นาฬิกา ไอสมบัติซีรอนทำงานตัวเขาแข็งมากครับคนนี้ โดนยอม อ่ะโอเคเดี๋ยวผม เอาขึ้นเลยไหมไหนก็ไหนแล้วตอนแรกว่าจะพอแล้วอ่ะเดี๋ยวลองดูกระดานหลักแล้วกันจะได้ขึ้นง่ายๆทีเดียวมีให้ตีไหมเนี่ยขออร่อยอร่อยหน่อยมาอู้ดาวแน่นลืมไปคนนี้ดาวแน่น <laughs> กดตีไม่ได้ดูครับ ลืมดูดาวก็เลยเห็นแรงแบบประมาณนี้ โอ้โหโดนดิครับพี่ ว่าจะพอเจอดาวตันทุกดาวเลยใช่ไหม เหมือนบริสไปจะตันนะครับ แล้วก็ตัวอื่นไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่น่าจะแข็งมากอ่ะ เอาไป เอา ได้เว้ย ยังโชคดีนะครับ น่าจะเป็นที่สมบัติแหละที่ตัดสินดูดิเนี่ยดาวตัน 2-3 ตัวโอ้โหพวกตะกี้สี่ดาวเติมเมื่อไหร่วะเนี่ยขึ้นแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักฐานในการไต่นะครับ ทุกคนว่าทีมแม่งดีจริงทุกคนไปลองดูได้วันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับ สวัสดีครับ